ควรควรต้องบอกข้อเสียของมันให้ชัดเจนด้วยไม่ใช่บอกอย่างรัฐมนตรีสมัยที่แล้วครับที่บอกว่าเฮ้ยกัญชาเสพไม่เป็นไรเลยเสพแล้วไม่ตายมีตายมาแล้วครับ นะครับผลข้างเคียงของกัญชาทำให้ตายได้มันทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบได้จริงๆอ่ะช่วงแรกๆอ่ะที่มันมีของกทมที่มันมีคนเสพแล้วตายอ่ะผมก็ไปดูมาแล้วมันคือสูบแล้วตายจริงๆแล้วอันนี้มี
อืม ครับ
paper เยอะแยะมีงานวิจัยเยอะแยะว่าสูบกัญชาทีเดียวก็ตายได้ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนไงครับ มันเกิดจากบางคนที่มันมีอาการคือเราให้ข้อมูลนี้ไปว่าเฮ้ยมันต้องระวังวันนี้นะสูบแล้วมีอาการรีบไปหาหมอนะอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรไม่ไม่จริงหรือ
อืม อืม
อาการทางจิตเวชกับกัญชาคู่กันแน่นอนไม่มีงานวิจัยไหนบอกไม่ไม่คู่กันแต่ก็ยังไปโกหกบอกว่าเฮ้ยเสพกัญชาไม่เป็นบ้าเป็นได้ครับแต่มันไม่ได้เป็นทุกคนเหมือนเอาง่ายๆคนกินเหล้า
อืม อือฮึ อืม อืม อืม
เป็น ตลอดเวลาบางคนก็ไม่เป็นตับแข็งคนสูบบุหรี่แบบสิบซองต่อวันบางคนก็ไม่เป็นมะเร็งปอด
อา
เพราะฉะนั้นกัญชามันเป็นหลักการเดียวกันคือมันไม่ได้เป็นทุกคนคือบางคนบอกเสพเฮ้ยผมเสพมาเท่านี้ผมไม่เคยมีจิตเวชมันเป็นไปได้ครับมันมีคนที่เสพแล้วเป็นแล้วคุณไม่ดูตรงจุดนี้แล้วคุณไปบอกโกหกว่าไม่เป็นไรคือต้องให้ข้อมูลทางสุขภาพให้ถูกต้องให้ข้อดีได้อย่างได้นะครับไม่ว่าแต่ต้องให้ข้อเสียของมันด้วยคงไม่มีใครบอกหรอกว่า
อืม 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 อืม
กินเหล้าแล้ว ไม่เป็นตับแข็งคุณก็ต้องบอกเช่นกันว่าเสพกัญชาบางคนอาจจะมีการทางจิตเวชได้เสพกัญชาบางคนอาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจตีบจนตายได้รัฐต้องแฟร์ๆตรงนี้ถ้าจะเอาบอกมันเสรีหรืออะไรก็ตามแล้วผมโอเคเลยว่าเสรีแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของเขาเองเขาต้องรู้ก่อนว่าเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่มาโกหกบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วเขาไม่รู้เขาก็ไปเสพ
อืม อืม
มันทำให้คนตายได้เลยนะครับถ้าให้พูด
อืม